อ่า ให้ ให้ยายให้ย่าต่อจากนั้นก็เป็นเราเด้อ จากนั้นก็เป็นเราทุกคนนะพี่น้องทุกคนนะมีคนละนิดคนละหน่อยครับไม่ต้องใส่หลายไม่ต้องเอาหลายมี
เพราะว่าพอได้เอาขาตั้งกล้องมา
น้อยๆพอ อ่านิดๆพอ
อันพระคุณแม่นับ ขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่ นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้นกลั่นจน ล้นปลี ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน คุณท่าน ก่อนบัน ลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบ แก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้น สักวัน
ช่วยหัวใจป่วยได้ดาก่อน
คงเปลี่ยน
หวนวันหน่อยทำหลาอย่างได้นอน
คอยมันเพียร เยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา
แล้วเพิ่นจึงยกขึ้นไปใส่อยู่สายป่าแล้วง่าย่ไปไปสู่สายไหม
แม คง ชะแง
พ่อแม่ยังสนใจหักหอ
อยากแล เห็นหน้า
อันนี้หากแม่นธรรมชาติแท้ของพ่อแม่บิดา
แม่ลูกไม่ มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี
กราบลงอีกครั้งหนึ่ง
อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา
นาคติดวัด
มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิต เลือดในอกนั้นกลั่นจน
สา
ล้นปลี
ธุ
น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน ว่าแม่นั้น
ครับก
ถึงม
็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีพราหม่ณ์คุณพ่อพราหมณ์บุญศิลป์ภูเยี่ยมจิต้
ีอยู่แค คนเดียว ผู คนหมื่นแสน
ให้ เมตตานะครับเกี่ยวกับงาน
ทั่วแดน
บวชซึ่งท่าน
นับล้า น
ได้อนุเคราะห์ถือว่าเป็นผู้ที่เมตตาให้กับงานเจ้านาค
ว่า แม่นั้น
สูงสุดรวมไปถึงพ่อเจ้านาคแม่เจ้านาคและผู้ที่มาร่วมกิจกรรมงาน ถือว่าบายศรีสู่ขวัญเจ้านาคเสร็จสิ้นลงพอดีนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อบุญศิลป์ภูเยี่ยมจิตเป็นลำดับต่อไปนี้เพื่อเป็นสิริมงคลกับเจ้านาค ฝ้ายที่เจ้าภาพได้เตรียมไว้หรือท่านที่นำมา ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับเจ้านาค ฝ้าย และหรือท่านที่สะดวก เมื่อกี้นี้เห็นใบร้อยขาดขาดแบงค์พันเก่าๆ เจ้านาคก็น้อมรับด้วยความยินดี เอ่อ เอาสองพันจริงไง ฝ้ายใส่พันเดียวสองพันเลยงานต้อมบันนี้ ทุกคนก็ได้ ร่วมกันเอารถเด้อรถรถที่ท่านแต่มันออก ของถือถือว่าบ้านเจ้าภาพขอช่วยขยับรถนะครับรถสไลเดอร์
ยายต่อมผูกแขนสองพันนะคะผูกแขนนาคสองพัน
จองที่ไว้แต่ก่อนรถที่จอด ขอความเมตตาด้วยขยับรถให้ด้วยเอาแม่ต้อมให้ให้ ให้พ่อนให้พ่อนให้พ่อนใส่ไหมเอาแม่เนาะ ให้พ่อนใส่ไหม ให้ลูกหลานตัวแม่ต้อมนะ นี่ละ มีลูกมีหลานบวชเป็นเบิกเสริมบารมีให้กับทุกคนทุกที่มาเอาเจ็บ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 
เป็นไม่ได้ความไข่ยายมีเด้อ ให้เป็นให้แล้ว ให้แล้วที่แล้วให้แล้วไปเต่าต้อง
ตี บอกเล่าภาษาอุทัยด้วยติ
ที่แล้วสมาธิกับเมื่อกี้นี้ ไปที่นี่จริงแท้อีหลีไปไปที่เกิดเจ้าเกิดเมื่อตอน ไปเนื้อมาจากเต็มสู่กันใต้กันมาสู่กันก่อนบ้านดูมาเด้อก่อนเด้อดีกว่าแม่ น้ำพี่น้ำน้อง น้ำลูกน้ำหลาน อยู่น้ำพ่อน้ำแม่น้ำลูกน้ำหลานเนี่ยสาธุสาธุเด้
สาธุคนนายนาคมาโอ้
อ
เอาใส่ละใส่ละบันนี้แม่ย่ายมากอ่าทุกคนทุกท่านอ่าได้เลยครับได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญคุณครูครับ เชิญคุณครูที่
ตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ หวังมาลวงล้อ หลอกให้น้องนี่รอแล้วก็หายหากว่าอายฮักแท้ และจริงใจเฝ้าเก็บเงินไว้ไว้ให้มัน พอ น้องสิตั้งตารออายขอแต่งเว้าบ่แพงดอกอายรีบมาขอ หากให้น้องต้องช้ำด้วยการรอบอกพ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ มวนซื้อไปน้ำกันกันละกันค่ะพี่น้องเฮา
ไล่สดมาน่ะ ให้ให้พี่กวางเล่าซื้อให้น่ะ
อาช่วงนี้ทางทีมงานฝ่ายเจ้าภาพพร้อมแล้ว
ให้กวาง
ทางรถแห่เลื่อนขบวนเลยก็ได้นะคะ ยึดใส่หลักคนละครับคอยยึดใส่หลัก หากว่าน้องต้องช้ำด้วยการรอบอกพ่อแม่มาขอ
ได้แล้ว
ถ้าจริงใจ ช่วงนี้แรกค่ะมวนซืนกันกันละกันค่ะกับเราทีมงานรถแห่อุ้มสาวเมืองเลยกันละกันนะพี่น้องเด้อในช่วง ภาคกลางวันกันละกันค่ะ
ท่าเต้นเนี่ย <laughs> ยายต่อย
จนเมามัว อยากถอนตัวคือสิบ่ทัน สาวนี้ผัวเลี้ยวไปมุมใด ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นมาแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันโสดญาติคือลูกปืน
ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆเอ๊ะบ่ลงน้องเฮ็ดมาหากบ่ลง หยุดเถิดนะ อย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้เป็นแค่ช่วงทางใจ เอ๊ะเอ๊ะ สอเสนออายขึ้นไปก็บ่ดี ใจขอบคุณค่ะ โซเสนออายขึ้นไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำไรก็ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำงานก็ลง อ่ะป้าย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  อ่ะประชาสัมพันธ์กันละกันค่ะสำหรับพี่น้องบ้านเฮาเฝ้ายางเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบ่ทันรถพี่นาคกันละกันค่ะ
เหลือใจแท้หาแฟนก็บ่มีมาเสียฟอมโหยเหมือนสำนี้คนหักอยู่ใสเหงาใจเต็มที่พามาพี่อยากสิมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด ทุนบ่หลายไม้ไปก็ แก่จนขอความสวยให้เจ้าเก็บหล่อยำแรงสักคน มองไก่คนก็ให้รู้ตัวสายตา จัดไปในช่วงนี้ก็แล้วกันนะ คุณนึงค่ายกอยู่เนาะ เสียบเล่าให้นักดนตรีสิ เห็นเธอดูกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนซีนปีนออกมาเป็นทอง สวนบนกระสวนตา หากสาวใส่อินดี ความพรความสื่นครับ ค่อยๆขยับไป
โอ้พอคุณลูกหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวเสีย โอ้มาโอ้โอ้นั่นน่ะแนวแนว โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮะโอ้ฮะโอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ ฮะโอ้นั่นน่ะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ยายเอก เราทั้งนี้เบิดแล้ว เอามา เอามาแล้วแม่ เอาเบียร์มาเลยลูกพี่ อยู่ใส่ แล้วเอามาแล้ว เอามาแล้วเอาไปแล้ว ดีวะ ดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่โหดมาโชมาคาแค่นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำพื้นสาอาจารย์เมียเศร้าได้ปะ ตอนบ่นำพื้นสากางเกงในสีขาวเมียเศร้าได้ปะคะ แน่นอนโอ้ ฮะโอ้นั่นน่ะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อ
เดินเด้อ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 เดินนางเดินเด้อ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 เดินนางอายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง เปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันลงเปลี่ยนกันนั่ง อายเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งนั่ง
บ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราหัวใจคือกับผู้บ่าวผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละขอสิเปิดฉากสองกันแสดงกินตับเจ้าจนซอแจ้งขึ้นแล้วจังแม่นแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีฮีอย่าลืมอะไรได้ขึ้นสวรรค์ลำไหลขึ้นอายแน่เด้ยำเธอมีแห้งขึ้นฮอดอายแน่เด้ ยำเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแลไม่เสียบักหมู คืนอายแน่เด้ ยำเธอ
จะกล่าวนะเป็นกลอนนะจะสอนวินัยละนาเอ๋ยจำไว้ อย่าได้กังขา จำใส่ในจิตที่ให้ติดกายา เมื่อบรรพชาจะได้ไม่ผิดก็วินัยเมื่อบวชเป็นพระอย่าได้ละปฏิบัติวินัยเคร่งให้ครัน ตามที่ทานใคร สิกขาของพระ
หลวงพี่ใกล้ๆหลวงพี่
นั้นนะมากมายท่านห้ามเอาไว้เพราะมันไม่ดี
อ้าว โอ้
ไม่งามเคยเห็นหลายครั้งบางวัดก็ดัง ก็ถอนมาอาศัยจีวรนะอยากไม่เกรง ไม่กลัวอาบัติไม่กลัวจะขัดศีลธรรม ไม่กลัวบาปกรรม ไม่เมียวินัยอาศัยผ้าเหลืองลุงเรืองหากิน ไม่อยู่ในศีล นะไม่ถือนิสัยไม่มีจรรยาบางดื่มสุรา
พี่บีได้เยอะจังเลยนะพี่บี
เมลัย ไม่มียางอายจะผิดที่ไหน
<laughs>
ไม่แคร์
ของมักคอมเมนต์บอก
บางองค์เจ้าชู้ชาวบ้านเขารู้กันทั่วไปเที่ยวหมกมัวตามบ้านแม่ไม้สาวแก่
หลวงพี่ หลวงพี่ใกล้ๆหน่อยหลวงพี่
มืดค่ำดึกดื่นก็ยังไม่คืนลับแล อนาถแท้แท้จะบวชกันไป ทำไม บางคนเข้าของเอย บางคนข้าวของและเงินทองของวัดละเอาไปให้โยมญาติได้มีได้ใช้ บางโมทนา บอกบุญเกลี่ยได้ เอาเงินไปใช้ เป็นเรื่องส่วนตัวนะบรรดาโยมญาติบางคนขยันนะจนเขตไปเจอพระที่เด็ดจะก่อแต่กรรมทำชั่วหมักหมมเอาไว้ด้วยตัณหามืดมัวกิเลสหนาตาถั่วยังยกตัวอวดดีบางแก่เอาโซ
เดี๋ยวเอา
มาบุ้งมามาบุ้งมา บางแก่เอาโซ คุยโอตอนคำตัวเองชั่วต่ำมาทั้งหน้าบันสี ไม่ตอนต้น มา หน้าทางสิ้นดี เป็นพระแบบนี้จะบวชกันไปนะทำไม บางองค์โลภน้ำทำผู้ว่าอวดเก่งอวดเป็นนักเลงคุยแบกยกใหญ่ บางฉันข้าวเย็น บางนักเล่นไพ่ บางองค์ค้าขายหากำไร ก็มีบางมีตำรวจเออ เออเออ เออ
ฮะ ใช่ค่ะ
บางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เออ
ตำรวจแล้วเลยไปบวชจะเป็นพระออกธุดงค์เลยด่าง ทั้งหน้าบัดสี บางดูดกัญชาเสพยามาก็มีละโดยเฉพาะเรื่องนี้ละเคยมีข่าวเกลียวกราวอันคำว่าพระ จงจำไว้นะนะพอนาคต้องอยู่ในหลักพระวินัยท่านกล่าวว่าหากทำไม่ดีก็จะเกิดเป็นข่าวว่าจะพลอยบาปเปล่าเป็นมลทินติดตัวนะถ้าใครทำดีก็จะมี กุศล ถ้าใครทำดีก็จะมีนักกุศลชี้ช่องทำตนนะให้พ้นทางชั่วถ้าทำไม่ดี มีแต่มองมัวนะจะพาให้ตัวและจมอยู่ดักดานนะแล้วบวชเป็นพระ มาต้องรักษาศีล อย่าให้ใครหมิ่น ช่วยกันสืบสานเพื่อศาสนาจะได้อยู่ยืนนานนะจะได้พ้นผ่านพวกมาร ศาสนา เ จะกล่าวนะเป็นกลอนนะจะสอนวินัยละนาคเอ๋ยจำไว้ อย่าได้กังขา จำใส่ในจิตสิให้ติดกายา เมื่อบรรณพชาจะได้ไม่ผิดก็วินัยเมื่อบวชเป็นพระอย่าได้ละปฏิบัตินะให้เคร่งให้ครัด ตามที่คานใคร สิกขาของพระ นั้นนะมากมายท่านห้ามเอาไว้เพราะมันไม่ดี ไม่งามเคยเห็นหลายครั้งบางวัดก็ด่า